สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มามื้อนี้เฮามากินกันเลยค่ะ แกงอ่อมเนื้อขาลายใส่มะเขือนะคะ แล้วก็ตำแตง แล้วก็มีส้มงัวนี่สุกแล้วนิดหน่อยค่ะ ผักแก้มนะคะก็มีหมักถั่วผักสลัด ผักกาดขาว แล้วก็ผักขึ้นช่าย
อืม
แล้วก็มียายเอาแจ่วขมมาจ้ำนำค่ะ อันนี้แจ่วขมค่ะ มื้อนี้ตาทอนว่างเพิ่นอยากกินแกงอ่อมเนื้อเพิ่นก็เลยมากินนำมาลงมือกันเลยค่ะมาค่ะพี่น้อง
อืม <laughs> ครับ ตาทอนสิกินข้าวเหนียวเดะ
มายายกินแกงก่อน
ยายปูก็กินข้าวเจ้า มันเข้ากันอยู่ เอาได้คือกันนั่นล่ะเนาะ
ได้เมิดค่ะ
จ้ำซะก่อนนี่ล่ะ
อืม
อือฮึ
แซ่บ เนื้อก็นุ่ม เนื้อโคขุนค่ะพี่น้อง
อืม อ่อมเนื้อโคขุน
จ้าจ้ำตำบักแตง
<coughs> อืม บ่เหนียวปานใด ได้การ อืม เนื้อโคขุน อืม มันบ่เหนียว นุ่ม ๆ <coughs>
ซดน้ำร้อนๆ
อืม
แกงแล้วใหม่ๆ
มา อืม ใส่มะเขือเนี่ย
มะเขือหลังบ้านเนื้อขาลายค่ะ เนื้อโพนยางคำ นุ่ม
<coughs> เนื้อขาลายมันสิแทรกเอ็นจักหน่อย มันสิหย่ำกึดๆ นุ่มๆ
ส้มงัว
ตอนมะพริกว่าตาทอนเอาตอนพริกก่อน
กระเทียม แซ่บแซ่บ มะเขือก็กำลังอ่อนๆ
อืม มะเขืออ่อนคักแท้
อืม
<coughs> ส้มงัว
แจ่วขม แจ่วขมกินกับแกงอ่อมเนื้องัว เข้ากันดีได้
อืม ส้มงัวเราก็ <coughs> บ่ต้องอบให้มันแห้ง อบพอดีพอดี อบแห้งหลายมันก็บ่แซ่บ มักตอนมะเขือว่ะ มันอ่อนดี
อืม
อืม คักแท้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม มะเขือก็บ่เปื่อยแห้งพอดี ลงตัว
มะเขือหลังบ้าน
อืม
กำลังหวาน ขอผักขึ้นฉ่าย
ยามนี้ผักมันหลายครับพี่น้อง ผักขึ้นช่ายก็ ราคาถูก แต่อันที่กินนี่อะ ใช้ผักขึ้นช่ายในหลังสวน ปลูกเองขึ้นดีดี
ผักโหระพาตากำลังสิเกิด ฝนตกใส่
อืม
โอ้ย ตั้งขึ้นงามแท้ อีกอาทิตย์นึงอ่ะ
ฝนตกคือกันกับผัก ผักขึ้นดีดี
อ่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง
<coughs> พริกแดง อืม
แซ่บ ดนๆได้กินเนื้อ
ตำแตง อ่อมเนื้อใส่มะเขือ
ส้มงัว
อืม แจ่วขม
กินข้าวเหนียวเนาะ
อืม <coughs> อืม ยังแซ่บอยู่ เป็นกับคนแกงนำได้ครับพี่น้อง ผู้แกงแซ่บก็จั่งแซ่บเด้อ
<laughs> เออน้องกินเป็นเนาะ
อืม
ส้มงัว เมื่อบ่เฮาตา
น้ำแกงก็พอดี บ่ข้นแห้ง ถ้าเบื่ออย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันข้นแห้งก็บ่แซ่บ
เพราะว่าเราต้องใส่ข้าวคั่วอีก แกงแล้วเราใส่ข้าวคั่วมันก็หอม
อืม แม่น <coughs> อืมตอนมะเขือคักเนาะ ถูกจังหวะอืมมะเขืออ่อน <laughs>
เนื้อขาลายโคขุน มันสิพร่อยบ่หยาบค่ะ
อืม <coughs> โคขุนมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่ เวลาเราย่ำกิน เทียบกับโคที่บ่แม่นเป็นโคขุนหรือเป็นโค ทั่วไป มันสิกินมันเนื้อมันสิต่างกัน ที่สำคัญคือมันนุ่ม
ทอดมะเขือแซ่บ
เนื้อโคขุนมันนุ่ม มันบ่เหนียวแฮง
ใส่ผักอีตู่หลังบ้านจ้ะ หอมหอม
อืม อืม
อิ่มบ่ตาคือกินต่อ อืม
อืมตำหมะแตงก็แซ่บเนาะ
สดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวหมดจานละพี่น้อง
อืมมันก็หมดพอดีครับ <chuckles>
เอามื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกสู่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม
อืม
พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ <clears throat>